สวัสดีครับผม นายฟอดเทพสุรินทร์ อยู่อำเภอเรณูนคร อาชีพเดิมก็คือ ผู้ช่วยการพยาบาล โรงพยาบาลเรณูนคร แต่เดี๋ยวนี้ก็เกษียณมาหลายปีแล้ว วันนี้ก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานพุทธาภิเษกแล้วก็ได้มาลง ทีมงานกลุ่มสีชมพู มาถอนหญ้า ก็ได้หลายแปลงแล้วเพื่อจะปลูกใหม่ ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาบ้านลาดเพราะว่า ชาวอโศก นี้คือเป็นทำให้ชีวิตผมได้ เป็นคนใหม่ จากแต่ก่อนนะเป็นเสือสิงห์กระทิงแรด แต่ก็ พอได้มาศึกษาธรรมะ มาได้อ่านหนังสือชาวอโศกประมาณพันเล่มอ่านจบนะ ก็ทำให้เกิดปัญญาขึ้น ก็ได้ นำ คำพูดของพ่อครูที่ว่า จงเอาปัญญากลับมา จงเอาเวลากลับมา จงเอาทุนรอนกลับมา ทุกวันนี้ ผมก็ได้เอามากลับมาหมดแล้วเอาเวลาที่ ว่างเมื่อไหร่ก็จะไปลงสวน กะว่า จะให้ได้ กินถั่วฝักยาวนี่ตลอดทั้งปี จะให้มันหมุนเวียน ไม่ให้ขาด เพราะว่าถั่วฝักยาวนี้ระยะที่เก็บนี่ประมาณเดือนกว่าๆแล้วก็สามารถปลูกแปลงใหม่เสริมขึ้นเสริมขึ้น ก็จะได้กิน พยายามว่า จะทำให้ว่า ถั่วฝักยาวแตงกวาและผักต่างๆนี้ จะให้ได้กินตลอดปี อันนี้คือ ได้ อานิสงส์จากการมาปฏิบัติธรรมของชาวอโศกครับ